แนวคำอธิบายกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ข้อที่ 1 พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 มีผลบังคับใช้ตามข้อใด คำตอบก็คือเมื่อพ้นกำหนด 180 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งพรบฉบับนี้นะครับฉบับแรกก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2539 และปัจจุบันก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับล่าสุดก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ข้อที่ 2 พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 มิให้ใช้บังคับแก่หน่วยงานใด ตอบก็คือ 1 รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี เพราะว่าในส่วนของรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีเนี่ยใช้อำนาจในทาง นิติบัญญัติแล้วก็อำนาจในทางการบริหารโดยเฉพาะนะครับ ต่อไป 2 องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะก็ที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติเอาไว้นะครับเป็นองค์กรต่างๆในรัฐธรรมนูญก็ได้แก่ศาลนะครับมีศาลแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 องค์กรนะครับแล้วก็ในส่วนขององค์กรอัยการ ต่อไป 3 ก็คือการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง 4 การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดีการบังคับคดีและการวางทรัพย์ 5. การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งตอนนี้นะครับ การวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา ปัจจุบันก็คือ การร้องต่อศาลปกครองนะครับซึ่งก็ได้มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นมาแล้วนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามมาตรา 9 พรบจัดตั้งศาลปกครองพ.ศ. 2542 6 ก็คือการดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ 7 การดำเนินงานเกี่ยวกับราชการทหารหรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทางยุทธการ คำว่ายุทธการก็คือการต่อสู้หรือการสู้รบ ร่วมกับทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักร จากภัยคุกคามทั้งภายนอกและภายในประเทศ 8 ก็คือการดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ซึ่งก็หมายถึงการกระทำ ปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งเป็นขั้นตอนการดำเนินงานที่จะนำไปสู่การนำตัวผู้กระทำความผิด มาลงโทษทางอาญานะครับเช่นเรื่องของการจับกุมการสอบสวนการเปรียบเทียบปรับการมีความเห็นในคดีตรงนี้ก็ไม่อยู่ในบังคับของพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 9 ก็คือการดำเนินการกิจการขององค์การทางศาสนา 10. การยกเว้น นะครับการกระทำหรือยกเว้นนี่ก็คือยกเว้นอยู่2อย่างก็คือยกเว้นการกระทำแล้วก็ ยกเว้นหน่วยงานนะครับ คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองจะเป็นผู้ที่เสนอแล้วก็ออกเป็นพระราชกฤษฎีกา ต่อไปข้อที่ 3 วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายความว่าอย่างไรคำตอบนะครับก็คือ การเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่จะต้องเป็นการกระทำโดยเจ้าหน้าที่การกระทำโดยเจ้าหน้าที่แล้วก็จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นขั้นตอนการเตรียมการหรือการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่ออะไรนะครับเพื่อจะได้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคำว่าวิธีนะครับมันก็จะมีคำว่ากฎอยู่ด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดการ พิจารณานะครับก็จะมีเฉพาะคำสั่งทางปกครองอย่างเดียวแต่ถ้าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมี เพื่อจะได้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ ต่อไปนะครับรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง นั่นก็คือการดำเนินการภายหลังการออกคำสั่งทางปกครองไปแล้ว ข้อที่ 4 การพิจารณาทางปกครองหมายความว่าอย่างไร ตอบก็คือการเตรียมการ และการดำเนินการของใครของเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้มีคำสั่งทางปกครองเห็นไหมครับข้อที่ 4 เฉพาะคำสั่งทางปกครองอย่างเดียวไม่รวมถึงกฎด้วย อธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมีคำวินิจฉัยสั่งการในเรื่องหนึ่งเรื่องใดซึ่งมีผลกระทบต่อสิทธิและหน้าที่ของคู่กรณีซึ่งเป็นไปตามหลักการพิสูจน์ความจริงตามระบบไต่สวน เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ตามความเหมาะสม โดยเจ้าหน้าที่เองสามารถแสวงหาพยานหลักฐานได้เองและไม่ผูกพันอยู่กับหลักฐานของคู่กรณีก็คือเป็นไปตามหลักของระบบการไต่สวนนะครับ ระบบการไต่สวนก็คือเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะแสวงหาข้อเท็จจริง เพิ่มเติม ต่อไปข้อที่ 5 คำสั่งทางปกครองหมายความว่าอย่างไรคำตอบก็คือการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล การสร้างนิติสัมพันธ์หมายความว่าอย่างไรก็คือหมายความว่าการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนรับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ หรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว เช่นการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยการอุทธรณ์การรับรอง รวมถึงการรับจดทะเบียนด้วย ต่อไปนะครับไม่รวมถึงการออกกฎเพราะฉะนั้นคำสั่งทางปกครองก็ไม่รวมถึงการออกกฎการออกกฎก็คือมันจะมีลักษณะเป็นการออกบังคับโดยทั่วไปนะครับไม่ใช่กรณี บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ต่อไปนะครับการอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งก็จะอยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่ 12 นะครับ ให้การกระทำเหล่านี้ถือเป็นคำสั่งทางปกครองด้วยก็ได้แก่ 1. การสั่งรับหรือไม่รับข้อเสนอขาย รับจ้างแลกเปลี่ยนให้เช่าซื้อเช่าหรือให้สิทธิประโยชน์ใดๆ 2. การอนุมัติสั่งซื้อจ้างแลกเปลี่ยนเช่าขายหรือให้สิทธิประโยชน์ 3. การสั่งยกเลิกกระบวนการพิจารณาคำเสนอหรือ ดำเนินการอื่นใดในลักษณะเดียวกัน 4. การสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงาน 5. การให้ทุนหรือไม่ให้ทุนการศึกษา การปรับนะครับในเรื่องของการปรับทาง สัญญานะครับการปรับทางสัญญาอันเนี้ยมันเป็น ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ตามสัญญาซึ่งจะไม่อยู่ในส่วนของคำสั่งทางปกครองแต่ถ้าเป็นการสั่งให้เป็นผู้ทิ้งงานนะครับถือว่าเป็นการใช้อำนาจ ของรัฐใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่จึงเป็นคำสั่งทางปกครองเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ต่อไปข้อที่6กฎหมายความว่าอย่างไร ตอบนะครับกฎก็คือพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงข้อบังคับท้องถิ่นข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับระเบียบข้อบังคับต่างๆก็คือเป็นกฎหมายนะครับที่ออกโดยฝ่าย บริหารนั่นเองนะครับ ถ้าเกิด ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้นะครับเป็นพระราชบัญญัติเป็น รัฐธรรมนูญนะครับมันก็จะเป็นกฎหมายไปเป็นประมวลกฎหมายนะครับ แต่ถ้าเป็นกฎนี่ก็คือตั้งแต่พระราชกฤษฎีกาแล้วก็ลงมา ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของกฎก็คือบทบัญญัติที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไปก็คือไม่ใช้บังคับแก่บุคคลใดหรือกรณีใดกรณีหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใด หรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะเนี่ยนะครับต่อไป7คณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทหมายความว่าอย่างไร ตอบก็คือคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายมีการจัดองค์กรและวิธีพิจารณาสำหรับการวินิจฉัยชี้ขาดสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น3กลุ่มคือ คณะกรรมการข้าราชการนะครับหรือคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐ ถือเป็นคณะกรรมการชี้ขาดข้อพิพาททางด้านวินัย 2. คณะกรรมการควบคุมวิชาชีพหรือสภาวิชาชีพ ถือเป็นคณะกรรมการชี้ขาดข้อพิพาทเฉพาะในกรณีที่ วินิจฉัยเกี่ยวกับการประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น นะครับแล้วก็3นะครับคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติเฉพาะเรื่องอื่นๆนะครับได้แก่คณะกรรมการตามพระราชบัญญัติต่างๆที่มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์คำวินิจฉัยหรือคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นการเฉพาะเรื่องนะครับได้แก่คณะกรรมการขุดดินและถมดินตามพระราชบัญญัติขุดดินและถมดินพ.ศ. 2543 คณะกรรมการกีฬามวยตามพระราชบัญญัติกีฬามวยพ.ศ. 2542 คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยตามพระราชบัญญัติคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัย พศ 2550 คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศ 2522 คณะกรรมการควบคุม การฆ่าสัตว์และจำหน่ายเนื้อสัตว์ตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์และจำหน่ายเนื้อสัตว์ พศ 2535 คณะกรรมการจัดรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกลางนะครับตามพระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม พศ 2517 นะครับเหล่านี้เป็นคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติเฉพาะเรื่องอื่นๆไป ข้อที่ 8 เจ้าหน้าที่หมายความว่าอย่างไรคำตอบก็คือ เจ้าหน้าที่เป็นบุคคลหรือคณะบุคคลหรือนิติบุคคล ก็ได้ 2 นะครับเจ้าหน้าที่ที่เป็นบุคคลคณะบุคคลหรือนิติบุคคลนั้นได้ใช้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมาย 3. ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งขึ้นในระบบราชการรัฐวิสาหกิจหรือกิจการอื่นของรัฐหรือไม่ก็ตาม เรามาดูที่หมายเหตุกันนะครับสิ่งที่ต้องพิจารณาเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่คือ 1. อำนาจในแง่ของเนื้อหาผู้ทรงอำนาจกับผู้รับมอบอำนาจ ผู้ทรงอำนาจก็คือเจ้าตัวมีอำนาจอยู่ ในตัวเองนะครับอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดผู้รับมอบอำนาจนะครับอย่างเช่นนายอำเภอทำในฐานะที่เป็น ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าราชการจังหวัด ต่อไปอำนาจในแง่ของเวลานะครับ แล้วก็อำนาจในแง่ของสถานที่ เพราะฉะนั้นในตัวเนื้อหา เวลาแล้วก็สถานที่แล้วก็4นะครับเจ้าหน้าที่ที่ถูกจำกัดการใช้อำนาจหรือ ต่อไปข้อที่ 9 คู่กรณีหมายถึงใคร ตอบหมายถึง ผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอ 2. ผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งการปกครอง 3. ผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองเนื่องจากสิทธิของผู้นั้นจะถูกกระทบหรือกระเทือนจากผลของคำสั่งทางปกครอง 10. ใครเป็นผู้รักษาการตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 คำตอบก็คือนายกรัฐมนตรี ข้อ 11 คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมีจำนวนกี่คน ตอบจำนวน 11 ถึง 15 คน โดยตำแหน่ง 6 คน แล้วก็โดยการแต่งตั้ง 5 ถึง 9 คน 12 ใครเป็นประธานคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คำตอบก็คือผู้ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์หรือการบริหารราชการแผ่นดิน ข้อ 13 ใครเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คำตอบก็คือคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง ซึ่งจะแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์สังคมศาสตร์หรือการบริหารราชการแผ่นดิน ข้อที่ 4 ข้อห้ามของผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมีว่าอย่างไร คำตอบก็คือผู้นั้นต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ข้อ 15 ผู้ดำรงตำแหน่งใดต่อไปนี้เป็นคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองโดยตำแหน่ง ตอบประกอบด้วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และเลขาธิการคณะกรรมการ กฤษฎีกานะครับ เพราะฉะนั้นเราจำไว้ว่าปลัดมีอยู่2ท่านที่เป็น ผู้ดำรงตำแหน่ง ในเป็นคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง โดยตำแหน่งก็คือปลัดสำนักนายกกับปลัดกระทรวงมหาดไทย ในส่วนของเลขาธิการก็จะมีอยู่3เลขาธิการด้วยกัน ก็คือเลขาธิการกรมนะครับ แล้วก็เลขาธิการคพ.และก็เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ข้อที่6ใครเป็นเลขานุการคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คำตอบก็คือให้เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแต่งตั้งข้าราชการของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการ 17 กรรมการซึ่งคณะ รัฐมนตรีแต่งตั้งมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปี ตอบคราวละ3ปีและอาจได้รับการแต่งตั้งอีก 18 นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระแล้วคณะกรรมการซึ่ง คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งอาจพ้นจากตำแหน่งได้ในกรณีใด ตอบก็คือ คณะรัฐมนตรีมีมติให้ออก 2 ตาย 3 ลาออก 4 ล้มละลาย 5 ไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ 6 ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่ความผิดละอุโทษหรือความผิดอัน ได้กระทำโดยประมาท 19 หน่วยงานใดเป็นหน่วยงานธุรการของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ตอบสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา 20 คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมีหน้าที่อะไร ตอบ 1 สอดส่องดูแลให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2 ให้คำปรึกษาตามที่มีการร้องขอ 4 เรียกเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดมาให้ความคิดเห็น 5 เสนอแนะการออก พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง จัดทำรายงานปฏิบัติงานตาม พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเสนอกรม.เป็นครั้งคราวอย่างน้อยปีละ1ครั้ง หน้าที่อื่นตามที่กรม.หรือนายกมอบหมาย ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบกันไว้เพียงแค่ 20 ข้อ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันเอาไว้นะก็ใครอยากได้ไฟล์ข้อสอบนะครับ ก็แอดไลน์มา คุยมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0935804018 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ